จริงไหมน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ขี้โมโหหงุดหงิดง่ายน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ง่วงนอนน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ปัสสาวะบ่อย วันนี้ใครเป็นสายหวานต้องฟังเลยนะครับเพราะว่า HealthHack ของเราจะมาไขข้อข้องใจข่าวจริงหรือข่าวลวงเกี่ยวกับโรคเบาหวานครับ เรามาดูความเชื่อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าน้ำตาลในเลือดสูงทำให้คอแห้งแล้วก็หิวน้ำบ่อยอันนี้จริงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรามีน้ำตาลที่สูงนะครับจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสูญเสียน้ำออกไปครับคือโดยรวมเนี่ยร่างกายจะขาดน้ำนั่นเองอาการหนึ่งก็คือคอแห้งบ่อยนะครับเป็นอาการเตือนได้นะว่าคุณมีน้ำตาลสูงหรือเปล่าครับมาดูความเชื่ออันที่สองกันเลยดีกว่าความเชื่ออันที่สองน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ขี้โมโหหงุดหงิดง่ายอืมอันนี้ผมว่าไม่จริงนะครับ คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงมากนะครับร่างกายเขาไม่อยู่ในภาวะปกติเนาะอาจจะหงุดหงิดได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลในเลือดสูงนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรโดยตรงกับภาวะโมโหง่ายหรือหงุดหงิดง่ายเลยครับไปดูความเชื่อถัดไปกันเลยดีกว่า น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ง่วงนอน อืมอันนี้ก็ไม่จริงนะครับ น้ำตาลในเลือดสูงนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลโดยตรงให้เรารู้สึกง่วงนอนมากขึ้นนะครับแต่ว่าพอร่างกายเรามีน้ำตาลสูงมันทำให้เราอ่อนเพลียแล้วก็อาจจะไม่มีแรงแล้วก็อยากจะพักผ่อนไม่มีแรงที่จะไปทำอะไรไม่มีแรงไปออกกำลังกายนะครับหรือรู้สึกอ่อนเพลียโดยทั่วไปมากกว่าโดยปกติคนเราง่วงนอนก็พักผ่อนไม่พอนอนไม่พอหรือเปล่าแต่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรโดยตรงให้เราง่วงนอนมากขึ้นครับเรามาดูความเชื่อสุดท้ายกันดีกว่า น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ปัสสาวะบ่อย อันนี้จริงมากๆเลยครับ เวลาที่คนเรามีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับน้ำตาลในเลือดก็จะไปที่ไตครับและทำให้ไตของเราเนี่ยขับปัสสาวะออกมาเยอะอาการสำคัญของคนที่น้ำตาลสูงเลยก็คือจะฉี่บ่อยสังเกตง่ายๆนะครับถ้าใครก็ตามต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืน สอง สาม สี่ ครั้งอันนั้นสงสัยเป็นเบาหวานได้เลยครับคำถามที่พบบ่อยก็คือว่าในหนึ่งวันของเราเนี่ยเราควรจะปัสสาวะกี่ครั้งดีเอาจริงๆเนี่ยไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหนแต่ที่สังเกตง่ายๆคือคนเราไม่ควรจะต้องลุกขึ้นมาตอนกลางคืนจากการนอนเนี่ยเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อคืนใครก็ตามนะที่ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยมีโรคเบาหวานในอนาคตก็ควรจะต้องดูแลสามอย่างนี้ปรับอาหารเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลเชิงเดี่ยวเช่นน้ำหวานน้ำผลไม้ขนมหวานต่างๆนะครับการออกกำลังกายสำคัญมากๆเลยนะครับจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคอ้วนหรือน้ำหนักตัวขึ้นไปนะครับถึงแม้ว่าน้ำตาลในเลือดจะสูงแล้วนะครับแต่ถ้าเราควบคุมดูแลสุขภาพให้ดีก็สามารถควบคุมโรคได้นะครับ